สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาผัดผักกาดขาวใส่ไข่นะคะทุกคนจ้า อยากกินผัดผักกาดขาว เสียงยังแหบอยู่เลยนะคะทุกคนจ๋า จะไหวหรือรอดไหมคะเนี่ย <laughs> จะไหวไหมเนาะ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋า ป่วยตลอดปีนี้ จะเป็นอีหยัง อันนี้ใส่ไข่สองฟองนะคะทุกคน พยายามจะไม่กินเค็มนะคะทุกคนจ๋า นี่กินเค็มเกินไปมั้ง นี่ก็ไม่รู้นะ พยายามจะไม่กิน <laughs> ใส่ซอสนิดเดียวนะคะทุกคนจ๋า พรุ่งนี้ก็กลับไปทำงานแล้วจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ถ้าไม่ไหวก็ต้องลา ไม่ไหวก็ต้องลาป่วยค่ะ อุ๊ย เกือบลงไปด้วยเลย หอมกระเทียมมาก เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงดีกว่าค่ะทุกคนจ๋าแค่นิดเดียว แล้วก็ซอสหอยนะคะทุกคน อืม แค่นี้พอ เยอะไปละ ใส่นิดเดียวเยอะไปละ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวให้ผักเขายุบแป๊บนึงนะคะทุกคนจ๋า อืมหอมค่ะทุกคนจ๋าหิวข้าวแล้วค่ะทุกคน อืมค่ะ สุกแล้วนะคะทุกคนจ๋านี่จะไม่ผัดนานเกินไปนะคะ โอเคจ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ไข่ โอเค สุกเรียบร้อยนะคะทุกคนจ๋าไปจ้าทุกคนไปกินข้าวด้วยกันนะคะทุกคนจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจ้าทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ